โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็น ออร่าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับผมก็มีทั้งหมด 12 สีเนาะ เดี๋ยววิธีการได้และ status ของแต่ละชิ้นโดยละเอียดเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในเว็บนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแต่ละสีออร่าเนี่ย ออร่าแต่ละสีเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่สีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้ยังสว่างอยู่เดี๋ยวผมไปที่มืดๆดีกว่า ที่มืดๆน่าจะสวยกว่า <coughs> โอเค ตรงนี้แล้วกัน ก็โอเค นี่สีเขียวก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น สีน้ำเงิน สีขาวเนาะ <coughs> สีม่วงแดงเว้ย มีตรงนี้เหมือน อัลติเมทเลย แล้วก็สีอะไรอะ สีโรส โรสเรเดียนนะ โอ้ยสวยนะอันเนี้ย อยากได้เลยวะ มีสีไฟ ออร่าดำ ออร่าดำน่าจะไปเหมาะกับพวก อัลติเมทวอลกาชาปะ แดงแดงดำๆอย่างเงี้ย แล้วก็สีเหลือง ซูเปอร์ไซย่าเนาะ แล้วก็จะเป็นอะไรนะ อันนี้ไม่เยอะกว่าเพื่อนเลย แล้วก็เป็น คริมสันเนาะ นี่ โอเคครับ เรามาในส่วนของการหานะ เป็น2ชิ้นแรกเนาะ ก็จะเป็น คริมสัน แล้วก็ ทรินิตี้เนาะ มันจะอยู่ในตู้โยกนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้เลย นี่อยู่ตรงนี้เลย มีเลทคูณ2เลยนะ ตัวเนี้ย นี่ ไอที่อยู่ในตู้โยกก็จะเป็น2อันนี้ โอเค ถัดไปนะ ถัดไปก็จะอยู่ในไข่เซนนะครับ อ๋อ ลืม status เลย status ของในตู้โยกก็ประมาณนี้นะครับ Hit ATK 200 นะครับ กิฟ200 สเปรย์200 คิ10 นะครับ คิดา20 สเปรย์เดฟ200 นะครับ เลือด 3,000 มานา 2,000 นะครับ เป็นส่วนประดับนะครับ ที่อยู่ใน ตู้โยกเนาะ 2 อันนี้นะครับ ก็มาในส่วนของที่อัปเดต ในไข่เซนนะครับ ก็จะเป็นออร่าพวกนี้ สีเขียว สีเหลือง สีไฟ สีโรส สีขาว สีม่วง ก็ status ก็ประมาณนี้ครับ เหมือนกันทุกชิ้นนะ Hit ATK 180 กิฟ 180 สเปรย์ 180 180 คริ 100 เอ้ย คริ 10 นะครับ แล้วก็คีดา 17.5 สเปเดฟ 200 นะครับ เลือด 3,000 มานา 2,000 นะครับ เหมือนกันทุกอันนะ สำหรับของที่อยู่ในไข่เส้น เป็นส่วนประดับเหมือนกันนะครับ นี่ โอเค นี่ ตามนี้เลย โอเค ก็มาในส่วนของกล่อง Buy X นะครับ ที่เพิ่มออร่าดำกับออร่าขาวนะครับ status ก็ hit 180 Gift 180 Spe 180 แล้วก็ cri 10 cri damage 15 นะครับ Spe def 180 เลือด 2,000 mana 2,000 นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ 2 ชิ้นนี้ ก็จะได้ในกล่อง Buy X นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค นี่ครับ มันจะอยู่ในกล่อง Buy X สามารถมาแลกได้ที่ตัวละครเมือง V นะครับ อยู่ทุก V เลยนะ <coughs> นี่อยู่ตรงนี้เลย เรามาแลกกล่องแล้วก็ไปเปิดสุ่มกันนะครับ ออร่าขาว ออร่าดำเนาะ โอเค แล้วก็อีก2อันสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็นออร่าสีน้ำเงินกับออร่าซูเปอร์ไซย่าเนาะ ผมเรียกซูเปอร์ไซย่าละกัน เป็นระดับ mythic นะครับ เป็นชิ้นเดียวเนาะ ระดับ mythic ก็ status เสียมันก่อนแล้วกัน Gift 180 Gift 180 Spe 180 นะครับ cri 10 cri da 17.5 Spe def 180 เลือด 3,000 mana 2,000 นะครับ อันนี้ แล้วก็ระดับ mythic ก็ hit 220 Gift 230 Spe 220 cri 10 cri da 20 นะครับ แล้วก็ Spe def 250 mana 3,000 SP 2,000 นะครับ เป็นประดับเครื่องประดับหมดเหมือนกันทุกอันเลยนะ ออร่าที่เข้ามาใหม่ 12 ชิ้นเนาะ แต่ 2 ชิ้นเนี่ย มันจะอยู่ในการขุดนะครับ อยู่เพิ่มในไอเทมขุดเนาะ รอดูซิว่าจะมีคนขุดได้ไหม ราคาผมว่าน่าจะพุ่ง โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวออร่าทั้ง 12 อันเนาะ ใครชอบสีไหนก็พิมพ์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ